สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนโอม
โปยกระเป๋า
ชาแนล นะคะโอ้ยมาเจอสาวสวยทำภารกิจ
ทำภารกิจเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วโอ
ใช่ ไป้กวาดลานมาทีแล้ว
ยแล้วค่ะ
วันนี้ ซิ่งไปวานอนมา
ฮะ ไปวานอนมา คือมาเร็วแท้
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ขี่โมอไซค์ไป
มิ ไม่มิวไปไอ้นี่มิวต้องไปเออ
ไปก่อน
ใช่ ก่อนเจ็ดโมงครึ่ง ก็เลยไม่ได้รอเพื่อนเพื่อนเขา
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยซิ่งมอเตอร์ไซค์ไปเพิ่งมา
ป๊าดแสดงว่าไปตั้งแต่เช้า
ไปตั้งแต่หกโมงตรงอ่ะ
บู มันยังไม่ตื่น
ใช่ ก็มานี่ก็ยังไม่เห็นใครเลย เอาข้าวมาส่งยายฮันนี่ก็บอกไปกันเด้อตอนแรกว่ายายฮันนี่บอกเอารถใหญ่ไปบอกไม่หรอก
อ๋อ
พอดีวันนี้มันเป็นวันอะไรวันพุธมันมีตลาดวัว
มีตลาด
ตลาดเขาขายวัวน่ะรถเยอะมากเลย
อ๋อ
ตรงตรงตรงบ้านอะไรไม่รู้เรียกไม่ถูก
หนองแวง
ใช่ปะที่เขาขายวัวน่ะหนองแวงปะ
ใช่ปะ
นั่นแหละจะประมาณนั้นแหละ รถเยอะมากเลยดีนะไม่เอารถใหญ่ไป
อืม <laughs>
ถ้าเป็นงั้นละโอ้ย
เอาก็จะได้ฝึกหัดไปด้วยเอ๊ะฝึกหัดไปด้วยไง
จะได้เก่งๆบ่ <laughs> ก็พอไปได้อยู่ถ้าเอาไปอ่ะ โอเค
ก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องทางสวนหย่อมกันต่อเนาะทุกคน มานะคะ โอ้ บรรยากาศ อยากอยู่ตรงนี้ อยากให้เอ่อ ตรงนี้ไม่มีแดดเวลาบ่ายนะคะ ช่วงเช้าๆนี่มาสวนหย่อมนี้สดชื่นมากๆเลยนะคะ บรรยากาศแบบ <sighs> ร่มเย็นนะคะ
นี่ไปไปไปสัมภาษณ์แอดไอ แอดมินเสือหน่อยสิ
แอดมินเสือเหรอคะ เมื่อวานแนนไม่อยู่เนาะทุกคน พี่เสือ สวัสดีค่ะ
Good morning
เกิดอะไร เกิดอะไรขึ้น
สวัสดียามเช้า
ทำไมพี่ปูให้มาสัมภาษณ์แอดมินเสือ
เมื่อวานไปไหนมา เอฟ ซี ถามหาแอดมินแนนหายไปไหน เอ๊ะทำไมแอดมินช่องมนโอมชาแนลเป็นเสียงผู้ชาย
<laughs>
งงเลย
เมื่อวานก็อ่าไปธุระกับป้าทั้งวันเลยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ไอ้กลับกกอกด้วยเลยกลับกกอกด้วย
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าไปส่งพี่แอนไง
อ๋อ
ไปส่งแอดมินแอนนะคะ
ครับผม
ก็ถึงกกอกก็ประมาณห้าโมงเย็นนะพี่เสือ
โอ้
ห้าโมงกว่าแล้ว แล้วก็หกโมงก็ตีรถกลับมาเลยนะคะ
มาถึงตอนไหนทีนี้
มาถึงประมาณสองทุ่มกว่าสองทุ่มครึ่ง
อ๋อ
แล้วเมื่อวานใครถ่ายคลิปให้แนน
วานแอดไทเกอร์นะฮะ
โอ
อืมคนละค้นกับเสือพาไปนะ
อ๋อคนละคน
<laughs> จะเรียกอะไรช่องเสือพาไปก็ยังอยู่นะฮะส่วนเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายก็ทำคลิปให้ช่องมนโอมชาแนลนะชื่อ แอดไทเกอร์นะฮะเมื่อวานนะฮะ
อ๋อ แอดมินคนใหม่
แอดมินคนใหม่แอดไทเกอร์ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าไปชมคลิปให้นะฮะแล้วก็ได้รับกำลังใจเนาะคอมเมนต์ดีๆนะฮะขอบคุณที่ถ่ายคลิปให้นายช่างใหญ่
ค่ะ น่ารักมากๆเลย
คือเป็นนักอ่านแล้วก็ปลื้มนะคุณผู้ชมนะฮะดีใจที่
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยเราอยู่ตรงนี้นะอะไรที่ ช่วย
ช่วยได้
นะนายช่างใหญ่กับคุณนายสวนผักได้นะเราก็ช่วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนนะแล้วก็เซอร์ไพรส์มากเลย
อ่าเห็น
เมื่อวาน ครึ่งวันบ่าย
ค่ะ
ผู้ติดตามเพิ่มมาสองร้อย
โอ้ ในในช่อง
ในช่องเสือพาไป
โอ้โห
ก็นั่นแหละ เอฟ ซี จากช่องนายช่างใหญ่นี่แหละไปกดติดตามให้เพราะว่าปกติแล้วอ่ะพี่เสือจะตั้งแต่ครบแสนนะมันไม่ค่อยขยับ
อืมสุดยอดมาก อืม
คือไม่รู้เป็นอะไรพอครบแสนปุ๊บมันขยับช้ามากอ่ะวันละยี่สิบคนสามสิบคนอืมเราก็จะจำตัวเลขของเราได้แต่ละวันมันมันมันขึ้นมาเท่าไหร่แต่เมื่อวานเนี่ยแค่ครึ่งวันสองร้อยคน
ค่ะ โอ้โห
ตกใจบอกโอ้ขอบคุณมากอืม
สุดยอดมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ยอดวิวก็ดีด้วยเมื่อวานเขาก็ไปช่วยดูให้ค่รับ
แล้ว ใช แล้วมีช่วงเย็นเห็นเห็นไลฟ์
ไลฟ์สด
ใช
อ่าตอนเย็นก็ไลฟ์สดให้ด้วยตอนแรกก็ไม่ได้จะไลฟ์เพราะว่านายช่างทำงานอยู่เนาะเราก็เอ๊ะจะไลฟ์หรือไม่ไลฟ์
่
ก็ไม่ได้ตัดสินใจอะไรนายช่างใหญ่ก็บอกว่า คือไลฟ์เลยอืมให้ลุงทำงานไม่เป็นไรอืมเราก็ขึ้นไลฟ์พอขึ้นไปประมาณสักสิบห้านาทีนายช่างใหญ่ก็
อืม ค่ะ
มนโอมขึ้นไลฟ์ด้วยโอเคก็ขึ้นไลฟ์คู่กันโอ้
อืม
เอฟ ซี ก็เข้ามาแต่ที่เซอร์ไพรส์สุดๆก็ป้าแตน
อ่า ว่าไง
มีป้าแตนเข้ามารับชมด้วยป้าแตนก็บอกว่าขอดูครัวหน่อยสิอ่ะดูด้านซ้ายดูด้านทิศตะวันออกหน่อยอะไรเงี้ยป้าแตนก็
ค่ะ
รู้สึกว่าจะไม่เป็นไปตามแผนอีกแล้วนะบอกโอ้หามากเลยใครที่ได้ดูไลฟ์สดนะฮะคงจะขำมากเลยเมื่อวานนี้
เมื่อคืนนะ
อืมสนุกสนุก
ก็นั่งนั่งรถมาแหละพอดีป้าก็ง่วงนอนเนาะ
นะแล้วก็ ครับ <laughs>
ง่วงนอนแล้วเปิดดูไลฟ์สดนี่ตื่นเลย
ป้าบอกตื่น <laughs> ขำมากเลยป้าบอกตอนแรกง่วงๆอยู่พอเห็นครัวเท่านั้นแหละตื่นเลย นะฮะอ่ะก็ต้องไปดูในคลิปนะฮะว่าครัวของป้าแตนเป็นยังไงนะคุณผู้ชม
ค่ะก็ขอบคุณพี่เสือนะคะที่ทำหน้าที่แทนแอดเมื่อวานนะคะเนาะ
ครับผม ครับ ยินดีอย่างยิ่งเลยครับผม
มาวันนี้ก็ทำความสะอาดศาลาธิดาเศรษฐีด้วย
ครับผมหลังที่สี่แล้วจะเสร็จแล้วครับ
โอ้ หลังสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะพี่เสือนะคะ บรรยากาศ ในสวนหย่อมนะคะ ก็ สดชื่นนะคะ ได้มาสูดบรรยากาศช่วงเช้านะคะ สดชื่นมากๆในทุกๆเช้านะคะ ดอกไม้ก็ยัง สวยสดงดงามเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะคะบริเวณสวนหย่อมแล้วก็หน้าลานองค์ปู่นะคะเนาะก็จะมีทีมสวนะคะที่ทำความสะอาดนะคะ ศาลานะคะแล้วก็ รดน้ำต้นไม้นะคะบริเวณสวนหย่อมนะคะแล้วก็บริเวณด้านหน้าด้วยนะคะ ป้าป้าได้ป้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เป็นไงคะภารกิจ
เสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่เพราะว่าเราตื่นมา เราน้ำ เราใช้น้ำสายเดียววันนี้มันเลยไหลแรงมาก
น้ำแรง
อืมน้ำแรงเสร็จเร็วอืมก็
ก็เลยทำให้เสร็จเร็ว
ถ้า ดาด้าเขาเปิดสปริงเกอร์ไว้ฝั่งโน้น
ค่ะ
แล้วเขาก็อ่าไปไหนก็ก็ไปที่บ้านก็ไปแอบปิด จะได้เร็วปุ๊บปุ๊บแต่ตอนนี้ไปเปิดให้เขาแล้ว
อื
อืมมันเลยลดเร็วหน่อย
ม อ๋อต้องต้องเปิดสายเดียว
ใช่ ใช่ถ้าเปิดสายเดียวมันจะลดน้ำเร็วมาก ถ้ามันสองสายมันจะช้าหน่อย
อืม
มันก็เลย แฉะไปหมดเลย
ก็ เสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
<laughs> จ้าเสร็จเรียบร้อย
บริเวณนี้นะคะจะเป็นอของป้าไทยบ้านนะคะที่ดูแลเนาะแล้วก็บริเวณด้านหน้านะคะก็จะเป็นส่วนของป้าดานะคะที่ดูแล ชอบบรรยากาศช่วงเช้ามากเลยนะคะทุกคนมันแบบ สดชื่นมากๆเลยนะ มาเห็นต้นไม้เขียวๆนะคะที่ร่มๆแล้วเย็นมากๆเลยนะ ก็อัปเดตคลิปนะคะเช้านี้เนาะก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ก็ยังไงนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ